สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทางช่อง YouTube แม่แพน มื้อนี้แม่แพนสิพามาสามหน่อไม้ไปต้มแจ่วเด้อค่ะ มาลุ้นใส่กันเบิ่งค่ะว่าสิมีบ่ค่ะ แต่ว่าแน่ๆเห็นละสองหนอ เห็นแล้วสองหนอ มาเด้อบัดนี้ซับเราใหม่ละเด้อบัดนี้ ไอ้จริงนี่เห็นแล้วสองหนอ มาเด้อค่ะซับหน่อไม้เด้อค่ะโอ้ยอืม หาอยากหาซาแท้ หาหน่อไม้ เดี๋ยวสองหนอค่ะเห็นแล้ว ค่ะ ค่ะ เฮ้ยหนอสวยสวยค่ะ อืมหนึ่งหนอ ฮะ อืม นี่หนอที่สองนะคะอุ้ยเห็นบ่เนาะนี่นี่บ่นี่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่หนอที่สอง โอ้ยมดมดยุงยุงกัด อืม ตัวนี้เอาแหวนเป็นลำนี่เถอะ อืมนั่น นี่คืออันที่สามนะคะ โอ้ยได้แกล้งแล้วได้แกล้งแล้ว อืม อืม หายากหาจ้า เบิ่งทั้งผุดเบิ่งก่อน หมุนป้าหมุนป้าโอ้ยยุงยุงยุง ในนี้สองอัน ไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่งไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่ง ไป ไปดูอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้บ่มีบ่มี โอ้ยได้ตืมกันอีกบ่น้อ น้ำไม่ก็หายากยาก อยู่ดูสวนพุ่นก็บ่มีได้สวนใกล้พุ่น หมุนป้าหมุนป้าโอ้ย อุ้ยตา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 ยเอ้ย มันจะกันหัดเลีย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 ดใช้กันเบิ่งมีมีก่อนมีหนอบอ มันคือแป้นเออเตอแท้ มันก็แป้นเออเติด สั่งบ่มีเฮ็ดปวกนี่เนาะ โอ้โห ตายตายตายหัวซักหัวความหัวซักหัวความ นะ แล้วแต่แล้วแล้วแต่น่ะเฒ่าสิแกล้ง ซับให้แล้วแล้วแต่เจ้าสิแกล้ง โอ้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  เอ้ยนี่นอหนึ่งอุ้ยนี่ได้อีกแล้ว อุ้ยยุง นี่ ซับบานนี่ อึบอืม ซับ โอ้ยนี่ อันนี้ก็สูง นี่ นอนนี่สูงนี่ มันขึ้นก้อนล่ะ พอแล้วพอแกล้งแล้ว จากหยังมันคือหกบันดงเสือแท้ เอ้ย สามหนอ สามหนอที่สวย พอแกล้งแล้ว แค่ก็ได้กินแหวอยู่ เจ้นี่ก็ได้กินเหี่ยวอยู่ ได้สามหนอ กินนี่ก็ขอจบแค่นี้ละเด้อค่ะ ขอขอบคุณ ที่ติดตามแม่แพนที่กดไลค์กดแชร์แม่แพน นำในเด้อค่ะ พี่น้องคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะค่ะ ก็ให้ญาติพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทางช่อง ยูทูบ แม่แพน วันนี้แม่แพนสิพามาสามหน่อไม้ไปต้มแจ่วเด้อค่ะ มาลุ้นใจกันเบิ่งค่ะว่าสิมีบ่ค่ะ แต่ว่าแน่ๆเห็นละสองหนอ เห็นแล้วสองหนอ มาเด้อบัดนี้ซับเราใหม่ละเด้อบัดนี้ ไอ้จริงนี่เห็นแล้วสองหนอ มาเด้อค่ะซับหน่อไม้เด้อค่ะโอ้ยอืม หาอยากหาซาแท้ หาหน่อไม้ เดี๋ยวสองหนอค่ะเห็นแล้ว ค่ะ ค่ะ เฮ้ยหนอสวยสวยค่ะ อืมหนึ่งหนอ ฮะ อืม นี่หนอที่สองนะคะอุ้ยเห็นบ่เนาะนี่นี่บ่นี่นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ อุ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่หนอที่สอง โอ้ยมดมดยุงยุงกัด อืม ตัวนี้เอาแหวนเป็นลำนี่เถอะ อืมนั่น นี่คืออันที่สามนะคะ โอ้ยได้แกล้งแล้วได้แกล้งแล้ว อืม อืม หายากหาจ้า เบิ่งทั้งผุดเบิ่งก่อน หมุนป้าหมุนป้าโอ้ยยุงยุงยุง ในนี้สองอัน ไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่งไปเบิ่งอีกก้อนหนึ่ง ไป ไปดูอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้บ่มีบ่มี โอ้ยได้ตืมกันอีกบ่น้อ น้ำไม่ก็หายากยาก อยู่ดูสวนพุ่นก็บ่มีได้สวนใกล้พุ่น หมุนป้าหมุนป้าโอ้ย อุ้ยตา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 ยเอ้ย มันจะกันหัดเลีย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 ดใช้กันเบิ่งมีมีก่อนมีหนอบอ มันคือแป้นเออเตอแท้ มันก็แป้นเออเติด สั่งบ่มีเฮ็ดปวกเนี่ยเนาะ โอ้โห ตายตายตายหัวซักหัวความหัวซักหัวความ นะ แล้วแต่แล้วแล้วแต่น่ะเท่าสิแกล้ง ซับให้แล้วแล้วแต่เจ้าสิแกล้ง โอ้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  เอ้ยนี่นอหนึ่งอุ้ยนี่ได้อีกแล้ว อุ้ยยุง นี่ ซับบาดนี้ อึบอืม ซับ โอ้ยนี่ อันนี้ก็สูง นี่ นอนนี่สูงนี่ มันขึ้นก้อนล่ะ พอแล้วพอแกล้งแล้ว จากหยังมันคือหกบันดงเสือแท้ เอ้ย สามหนอ สามหนอที่สวย พอแกล้งแล้ว อืม แค่ก็ได้กินแหวอยู่ เจ้นี่ก็ได้กินแหวอยู่ ได้สามหนอ กินนี่ก็ขอจบแค่นี้ละเด้อค่ะ ขอขอบคุณ ที่ติดตามแม่แพนที่กดไลค์กดแชร์แม่แพน นำในเด้อค่ะ พี่น้องคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะค่ะ ก็ให้ญาติพี่น้องขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเด้อค่ะ